Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning
Let's go.
อันนี้ก็เป็นเสื้อนะคะที่เราจะเอาไปแต่ว่า ยังแพ็คไม่หมดเลยเลยเยอะมาก ใช่อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่เราเอาไปนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่รูป ก็จะเอาไปแค่คู่เดียวพอนะคะ นอกนั้นก็จะใส่รองเท้าแตะใช่เพราะว่า
เราจะเดินเท้าเปล่าหรือเปล่า
เอออาจจะแบบ
เออ ริมทะเล
เหยียบทรายอะไรเงี้ย เพราะว่าทรายมันดูนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือกล้องดิจิตอลกับกล้องฟิล์มนะคะ วันนี้เราจะถ่าย
เรากล้องไป กล้องเยอะมากมีกล้องชั้นอีกสอง
ใช่เราก็ไปเยอะมากแล้วก็มีของเมจิด้วยใช่ไหมที่มึงเอามา
เออ มีแล้วก็มีกล้องไอ้นั่นโพลารอยด์ปะ
ใช่มีกล้องโพลารอยด์ด้วย
<gasps> เยอะมาก
ก็คือเอาไปแบบครบจบที่เดียวนะจ๊ะโชว์ดีว่านี่คือน้ำหอมยี่ห้ออะไร
อันนี้คือน้ำหอมที่มันมันเป็นอะไรนะ ที่แบบว่าเราต้องมาเปลี่ยนเพราะว่ามัน่จะเยอะเกินไป
ใช เออ เฮ้ย มึงฉีดใส่ปากเหรอ
ไม่ <laughs> ดมดมเลย
มันเหมือนน้ำหอมแบบ มันไม่เหมือนน้ำหอม มันเหมือนแบบอะไรสักอย่าง
มันเหมือนสเปรย์แอลกอฮอล์อะ
เออ แต่ว่า
สเปรย์แอลกอฮอล์
ขาดไม่ได้เลย อันต้นฉบับคือไหนวะมึง
หาย
จบ สิ่งที่ลืม ห้ามลืมเลยคือ power bank แต่ว่าอันนี้น่าจะไปชาร์จก่อนนะคะ เดี๋ยวสักตีสามเรามาเอา เพราะว่าอันนี้ยังเก้าสิบแปด เอ้ย แปดสิบเก้า แปดสิบหกอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จัดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เยอะอยู่นะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเดินทางแล้วก็กระเป๋าเอาไว้ อ่า ข้างตัวนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง มันใส่นี้ไม่พอก็เลยใส่ถุงกระดาษมานะคะ จะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเราจะไปนอนกันเพราะว่าเราต้องตื่นแต่เช้ามากๆ กลัวแบบไม่ได้นอนแล้วจะตุย อันนี้ก็จะเป็นที่ซุกหัวนอนของ <laughs> ที่ซุกหัวนอนของเมจินะ
เฮ้ยแต่มันได้อยู่
มึงมันคันบ้าพรมอะ
มันเป็นสัมพันธ์ที่แปลก
ถนนหมายเลขสามสามหนึ่งสอง
เดี๋ยวมึงจะขึ้นมานอนบนเตียงกู
แล้วกูมองอะไรข้างบน
โอเคเราก็จะขึ้นไปนอนเตียงนะคะ แล้วก็ปุยเจอกันตอน
ตีสาม
ตีสามบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
ตอนนี้เราตื่นแล้วนะคะทุกคน
อย่าง
ยังไม่ตื่น
ง่วงมากทุกคนก็คงจะตาย
Oh my god ครีมกันแดดตัวกูมีนะ
เออ
เผื่อแบบ
กูไม่ค่อยได้ซื้อแต่ว่าชอบเอาหน้าทาตัว
อืม
มึงเป็นปะว่าตัวทาหน้าไม่ได้ปะ
ไม่รู้อะไม่เคยใช้
กรีดตาจากข้างหลังขึ้นข้างหน้าเก่งปะอ๋อรู้แล้ว
อืม เมื่อกูเหมือนไม่ได้แต่งอะเพราะกูไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์ เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้แท็กซี่มาแล้วด้วย เราไปกันที่สนามบินเลย Let's go. เราสองคนนะคะก็นั่งรถแท็กซี่ไปลงที่สนามบินดอนเมืองค่ะ ไฟล์บินนะคะก็จะออกหกโมงครึ่งแต่ว่าเรามาเตรียมตัวกันตั้งแต่ตีสี่นะคะ เพราะว่ากลัวตกเครื่องมากๆเลย ก็เลยเผื่อไว้ตั้งสองชั่วโมง คุณคิดว่าทริปนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้างคะ ไปพอ ตอนนี้เราก็มาหาอะไรกินนะคะ
มึงเอาให้ซื้อเยอะมากมึงก็แบบอยากกินเหรอกำลังดูมวยกันอยู่ค่ะ <laughs> มีคนดูมวยค่ะ แต่ไม่บอกว่าใคร
คือแบบหูฟัง AirPods ยังยังยังได้ยินอ่ะคือยังได้ยินเสียงมันเข้าไปอ่ะ แหนมจ้า นำแหนมไปสู่หาดใหญ่
มึงเขาทำกันทำไมวะแบบ
เอามันอาจจะแบบกระชับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
สัมภาระไว้ศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า ยกเว้น
ในการเดินทางมาเกาะหลีเป๊ะครั้งนี้นะคะ เราก็จะเดินทางกันทั้งหมด สี่ ต่อนะคะ ก็คือเราต้องต่อเครื่องนะคะ ไปลงที่สนามบินหาดใหญ่ แล้วก็ต่อรถตู้ไปลงที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็ต่อเรือไปลงที่หน้ารีสอร์ทนะคะ แล้วก็ต่อรถที่หน้ารีสอร์ทเข้ารีสอร์ทนั่นเองนะคะ ก็คือใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ จะบอกว่าทริปนี้คือมันเป็นทริปที่กระทันหันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจองทุกอย่างก่อน สอง วันในการเดินทางนะคะ คือมันไม่ใช่ทริปเที่ยวนะคะ มันคือทริปที่เรามาทำงานนั่นเองนะคะ มันก็เลยดูแบบเร่งรีบไปหมดเลย เหนื่อยมากกับการเดินทาง สิบ ชั่วโมง Oh my god ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะออกไปอาบแดด คือเราเดินทางกันนานมากนะคะ
สิบชั่วโมง
แล้วก็ยมมาก คือเมื่อกี้เราไปอาบน้ำกันมาอีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะเป็น
สิบชั่วโมง
ออฟฟิศของเรานะคะ ในการไปอาบแดด ก็คือแผนของของเราวันนี้สองคนก็คือ เราจะวาดร
วาดรูป
ูปแล้วก็ไปกินขนมอาบแดดอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็ อ่ะ
วันแรกยังจะไม่ทำอะไรมาก แต่ว่าวันที่สองเราก็จะถ่ายงานนะคะ
มีเรือ มีเรือ
Moved out to a new city.
เอามะม่วงโยเกิร์ต
June is dawning down on me,
ผม
ยังไม่ทันอาบแดด
ดำ ดำตั้งแต่นั่งเรือมาแล้ว
A sickly romance in the air.
ที่บอกคน แบบมานั่ง ข้างๆอีก ฝั่งอ่ะ
Lovers stroll without a
อ๋อเออใช่ดีนะเขาย้ายไป
เออถ้าตรงนั้นอาจจะเออ
in sight.
My god, so pretty.
Ooh, this can't be right.
ฉันอยาก
Cause the sun's engaged to the sky and my best friend's found a new guy. I'm only getting older. I've never had a shoulder to cry on, someone to call mine.
มาเรามาระบายสี กันไหม เอ้าทำไมกู
ทุก คน
Everybody's falling in love.
สี่โมงสิบสามสิบแปดสามสิบสี่นาทีไม่รู้เห็นไหมแดดฟินมาก
เรานั่งกันตั้งแต่แบบบ่ายสอง
เราเดินเดินลงลงถ่ายลงถ่ายรูปบ่อย
ใช่ แล้วก็ลงน้ำเล่นน้ำไปเมื่อกี้นะคะ ฟินมาก คือวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด คือลมเย็นแล้วก็แบบฟินมากๆเลยนะคะ
แต่ไม่ได้
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าห้องพักนะคะ Oh my god คือวันนี้แบบรู้สึกว่าตัวไม่ได้ไม่ได้แทนขึ้นเลย เพราะว่าอาบแดดแป๊บเดียวเนาะ อันนี้มันตกลงมา โอ๊ยหายแล้ว มันไม่ทัดหัวให้กูอ่ะ
อุ๊ย
ตอนนี้เราก็มานั่งชิลกันอยู่ที่ริมชายหาดนะคะ เป็นตอนเย็นแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยแล้วเราก็จะไปหาแบบร้านนั่งกินข้าวนะคะ
เออเดินไปไหมไหนๆก็มาแล้วเนาะ
อืม
ตอนกลางคืน
แต่ว่าอันนี้เรามาแวะชมวิวสวยมาก
รอพระอาทิตย์ตกดินกันปะล่ะไปร้านอืมแต่ไม่เคยกิน
กูไม่เคย
มันอร่อย
อร่อยไหม
แต่ไม่รู้ว่ามันหวานหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็มาเดินที่ถนนคนเดินนะคะ เป็นโซนที่เอาไว้แบบให้นักท่องเที่ยวมาเดินเล่นนะคะ feel feel ตลาด แล้วก็มาหาอะไรกินนะคะ
แต่คนเยอะ
ใช่คนเยอะมากน่ามีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลย ตอนนี้เราแบบกำลังจะหาอะไรกินอีกแล้ว
มี มีแค่คนขายที่เป็นคนไทย
ใช่
แต่ว่าที่เหลือเป็น
แต่ที่นี่แบบดีนะ รู้สึกว่า
อบอุ่น
เอออบอุ่น <laughs> เดินที่ต้องหลบรถนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถขับเร็วมาก
เอ้ยเราต้องเล่าเรื่องแท็กซี่ด้วย
เออ หรือปะ
จะมีแท็กซี่แบบว่าซาเล้งปะ
อ่าใช่มันมีแท็กซี่ซาเล้งก็คือไปรับไปส่งได้ตลอดเหมียวเจอแมวดูมันคิดถึงลีออนเลย ตอนนี้เราก็เดินหาอยู่นะคะ ว่าจะกินอะไรกันดี เพราะว่าร้านเยอะมาก มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีร้านเยอะมากให้เลือกเลย มีทั้งร้านเสื้อผ้าร้านอาหารนะคะ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันดี อืมแต่ที่นี่ดีนะ รู้สึกว่า เดินทางง่ายนะ หมายถึงแบบเราอยู่รีสอร์ทใช่ไหม เราจะเดินมานี่ก็ได้ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเรียกรถก็ได้
เฮ้ยฉันอยากถ่ายตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้สวยมากเลย
เฮ้ยอยากทำเนี้ยแทททูปลอมเหรอ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
ไม่ใช่เขาเป็นฝรั่งอืม
เฮ้ยอยากทำอ่ะทุกคนเราจะไปทำแทททูอะไรสักอย่างเดี๋ยวมึงถ่ายรูปให้กูได้ปะ
ได้
เฮ้ยมึงกูชอบอันนี้
อันนี้สักจริงเลยวะ
อันนี้สักหรือว่า
อืม
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยสักมือ
Hand poke มึงก็เคยสับ
ไม่เคยเห็นโป๊เห็นโป๊ไม่เคย อ๋อ
มึงไม่เคย hand poke หรอ
ไม่เคย เฮ้ยคนขอถ่ายตรงนี้ มันสวยอ่ะ
นี่ก็คือเดินไปเรื่อยนะคะ คุยกับคนอื่นไปเลย
ได้ค่ะ มา
โอ้ย อ๋อ ที่นี่ทางแสนยาวไกล มีเยอะมากนะ ตอนนี้ก็ได้ร้านอาหารแล้วนะคะ ไม่ไม่แพงเลยเนาะที่นี่
แบบว่า ทุกคนเจ็ดสิบหนึ่งร้อยยี่สิบบนนี้คือแบบถูกมากร้านอื่นสามร้อย
มาแล้วน่ากินมาก นี่เป็นต้มยำกุ้ง แล้วก็
ต้มยำกุ้งน้ำข้น อุ้ยอันนี้น่ากิน
ข้าวผัด
อันนี้กระเทียม
มันเรียกว่าอะไรวะ
กะหล่ำผัดผงค่ะ ต้มยำ
ข้าวเปล่า ข้าวเปล่า ตอนนี้ก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ คือวันนี้แบบ ยมมาก แล้วก็เหนื่อยมาก ตอนนี้ปวดหัวมาก ก็เลยว่าจะนอนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่ง คือเราเหนื่อยกับการเดินทางมาก เพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆ แล้วก็เราตื่นเช้ามาก แทบแบบไม่ได้นอน คือนอนไปแค่แบบสามชั่วโมงเลย ก็เลยคิดว่าวันนี้จะนอนเร็วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปล้างหน้าแล้วก็แปรงฟัน แล้วก็นอนกันนะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าจะตื่นกี่โมง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากตื่นให้ทันตอนพระอาทิตย์ขึ้น <laughs> แต่น่าจะแบบ น่าจะไม่ทัน เพราะว่าเราเหนื่อยมากแบบวันนี้ต้องการพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ฝันดี บ้านใหม่ Good morning นะคะ มาทานอาหารเช้าที่นี่นะคะ รีสอร์ทก็มีเตรียมอาหารเช้าให้เป็นบุฟเฟ่ต์ ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะไปเปลี่ยนชุดเพื่อมาอาบแดดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือลมมันแรงมากเลยทุกคน ผมก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปมัดผมแล้วก็เปลี่ยนชุดกันนะ ที่นี่แดดแรงมากแบบ คืออาบแป๊บเดียวก็แบบรู้สึกว่าเริ่มแสบผิวแล้ว ก็คือน่าจะต้องโบกกันแดดเพิ่มนะคะ
เอาใบไม้มาปิดหน้า
เพราะว่าเราไม่มีอะไรแล้ว มันปิว
Oh, the burning pain, listening to you, heart perfect, blah, blah, blah. Oh, how I wish you.
ทีนี้ก็มาถ่ายงานนะคะ ก็จะเป็นออฟฟิศแบบนี้ อันนี้แดดแรงมาก น้องร้อนอ่ะ
มาเป็นฝูงเลย
กำลังไปไหนแล้ว มันหาปลาหรือเปล่า มามามา น่ารักอะหมาเล่นน้ำทะเล ทุกคนเราเจอแมงกะพรุน
สาหร่ายมันจะ ใจกัน
แล้วก็ หายไปแล้วอ่ะ มันแอบซ่อนตัว
เห็นปะ ไม่เจอ ไม่เจอ
ตอนนี้เรากำลังวาดภาพข้างหน้านะคะ เป็นทะเล สีฟ้าน่ารักมาก สวยมาก แล้วก็กำลังอาบแดดอยู่ด้วยนะคะ มันก็เลย ร้อนนิดนึง ตัวนี้มันแบบ ค่อนข้าง ร้อน ทำให้สีชอล์กมัน ละลาย ไหมไม่รู้ว่ามันละลายจากแดดหรือเปล่า แต่ว่า มันดูเหลวอะ
กูว่าจะซื้อแบบใหม่อยู่แต่ว่า สีฟ้า
หมุนปะ
ใช่เวลาหาสีช็อกอะ
สวยมากมึงลองให้กล้องดู So pretty.
โอ้แต่เราต้องเอาสีฟ้าเกลี่ย อยากเกิดมารวย อยากเกิดมารวยแล้วก็ตั้งใจทำมา ให้มันรวยขึ้นก่อน อยาก
แต่คนรวยชอบประมาท
พูดเขามีทุกอย่าง ตายแล้วทำนี้ปะล่ะ เอามือ
น่ารักมาก พบเจอหมาหล่อ อุ้ยหน้ามันหล่อมากเลยมึง ตามันคมมาก ที่ร้านเดิมนะคะ นี่ตอนนี้เมจิกำลังจะสักนะคะ มันไม่ใช่สัก มันคือสติกเกอร์นะคะ แต่ว่ามันน่ารักมาก แล้วตรงนี้ได้ปะ ได้
The best ones, what do you think? Yeah, like five, six years old.
You go very close and you go straight down.
Brilliant.
And you see, dry already. You want glitter a little bit? Same price.
น่ารักไหม
Okay, but soap strong finish and no cream. Huh? No cream and no mosquito net. Huh? Voila.
น่ารักแล้วไม่มีต้นไม้ด้วย น่ารักค่ะทุกคน
น่ารักทำได้อุ้ยลายสวยมากเลยอะมึง